สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องกวางทองค่ะ ไหนดูสิไหนดูสิ ว้ายทำไมนอนแบบเนี้ยลูกฮะ อืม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 ให้แม่ดูสิใครเนี่ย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  อุ้ยเบิ้งให้พี่น้องนะฮักนะคะ กวางทองน่ารักกวางทองน่ารักนี่ค่ะ น้องกวางโคมพันนอนปิ้นท้องปิ้นไงอยู่ค่ะ นอนแบบมีความสุขค่ะดูกระดิกหาง กวางทองจ๋า กวางทองจ๋าไหนไหนไหนหันหน้ามาดูสิหันหน้ามาดูสินั่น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 น่ารักจังเลย ลูกแม่ลูกแม่ มันเคี้ยวมันเคี้ยว ดูค่ะน่ารักมากเลยค่ะ ดึงดึงดึงเดี๋ยวดึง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 เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ค่ะ FC ค่ะ ขี้อ้อนมากดูดูท่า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  อุ้ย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 ท่าอะไรเนี่ยลูกท่าอะไรท่าอะไรท่าอะไร ท่าทะเลนเหรอน่ารักจังเลยลูกแม่ น้องกวางดูขยิบตาให้หนึ่งทีแสดงความรักแม่อ่ะ นี่ค่ะน่ารักมากเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ เอาเดี๋ยวไปดูดื่มน้ำก่อน ตามมาดูค่ะ FC ค่ะ เล่นเสร็จเรียบร้อยมาดื่มน้ำค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ